เลขนิมิตเลขลอยเนาะ 024 หรือ 064 ก็ได้นะคะ นี่
คุณผู้ชมนะครับ เรานั่งเรือแม่ตะเคียนเมื่อกี้แม่ตะเคียนเรือแม่ตะเคียนเรือโบราณแม่ตะเคียน นั่งเรือทำบุญแล้วก็วันนี้นะครับ เราก็มาจุดธูปจุดเทียนขอขมาท่านและขอเลขท่านด้วยนะครับ แต่ย้ำว่าข้างล่าง 4114 นะครับ ด้านล่าง กลางท้องเรือ 41 นะครับ แต่ว่าแม่นิดดวงเฮงวันนี้จะ มาขอ เลขแม่ตะเคียนวันนี้แม่นิดนั่งเลขเรือด้วยนะ ขอเจ้าแม่นะครับเผื่อท่านให้
ก็คอมเมนต์มาบอกครับเป็นแนวทางข้างบนก็มีครับ ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มี เลขเลยครับชอบเลขไหนรักเลขไหน คอมเมนต์มาบอกครับผมเป็นแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราจะดูความแอน
แม่นิดกำลังเอาเลขกันนะครับ แม่ตะเคียนเรือแม่ตะเคียนโบราณครับ
นี่ก็กิ่งที่ว่าไม้ตะเคียนนั่นแหละที่ว่าขุดเจอ ตอนที่เราเจอว่าแต่ว่าขอบ
กิ่งตะเคียนเหมือนกันบ่นี่โอ้
ตะเคียนก็อยู่กลาง
ไม้ตะเคียนเหมือนกันเด้อเนี่ยครับลูกหลานท่านก็มาร่วมกันเลย
แล้วก็ ครับท่านจะลุยน้ำไปนู่นเลย ตรงนี้ก็จะใช้เรือ จะมีเรือ ออกไปต่อจากขนส่ง
อันไม่ได้เอาปากกามาหรอไม่ได้เอาดิสมุดมา
สมุดอยู่นู่นเลย แล้วมาเลย
นี่จะเป็น
ครับอันนี้มีเลขหลักของตามสายน้ำ เราก็หันกล้องตามนะครับเมื่อกี้มันก็แพนกล้องเป็นแบบนี้
รอลุ้น
เดี๋ยว
รอรู้เลข
มีเลขธูปออกแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายมาให้ FC อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม
ครับรอรู้เลขกันครับ นี่เด้อเจ้าแม่ตะเคียนทุกคน เรือโบราณเจ้าแม่ตะเคียนที่เรานั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำขอโชคลาภกับแม่เด้อนะครับ ขอให้เน้นเน้นเน่งๆนะครับนี่แม่ นะครับน้ำก็ยังไหลเชี่ยวอยู่เลยครับนี่ ไหลพัดผ่านไปผ่านมา เป็นเรือที่เก่าแก่ที่สุดนานมากนะครับแล้วก็เป็นเรือที่เขานั่งทำบุญ นะครับนี่นะครับ แม่นิดดวงเฮงว่าสัมผัสเลขได้แล้วทุกคน เห็นเลขในเรือในแม่เลยนะเมื่อกี้นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูแม่นิดกันลุยน้ำไปเลยค่ะ ฮัลโหลแม่นิด
สวัสดีค่ะ
อ่ะเห็นเลขไงเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เลขที่ เมื่อกี้เนาะที่หนูเห็น
สัมผัสได้บ่
สัมผัสได้
โอ้นะครับ
เพราะว่า จะเป็น เลข2กับเลข6มันตัวเดียวกัน ในนั้นอะที่มองเห็นอะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูแม่นิด กดจุดธูปแม่นิดเห็นเลขก่อนแล้วเรามาดูกัน
ท่านฝากนี้ด้วย
เรามาดู
นี่เนาะ
ไหนเลข
เลข มันมอง
ปากกาไม่ค่อยติดนะครับไม่ปากกาอยู่ในรถไม่ได้มา
มันเป็นปากกาอันนี้
เป็นเลข
02024หรือ0หรือ026ก็ได้หรือ064เพราะว่าเลข2กับเลข6มัน จะทับกัน
จะทับกัน
มันทับกันแล้วมันมองไม่ค่อยชัด แต่มันจะชัดเลข4กับเลข0มากกว่า
แล้วไปเห็นตรงไหนในเรือเลย
ไม่หนู เลข เลขลอยหนู
เลขลอยตอนนั่งเรือวะ
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนั่งเรือเห็นเลขลอยมาด้วย
หนูสัมผัสกับแม่
นั่งสัมผัสกับแม่เลขลอย
ใช่ แล้วก็รอลุ้นเลขธูป
ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยที่
ครั้งแรกตื่นเต้นมาก
นั่งเรือ
ตื่นเต้นทั้งน่ากลัวกลัวคว่ำ
กลัว แม่ก็ไม่จับความแล้วว่ามีเส้น นะคะ
อันนี้แต่ตอนที่ไปทางองค์ปู่อะ จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
โอ้มากลัวตรงที่นี่
มากลัวตรงนี้
เส้นทาง
แปลกไหม
เหมือนมีอะไรสัมผัสได้ไหม ตรงปู่
ตรงปู่อะหนูเห็นปู่หนูสัมผัสได้ปู่เลย
ว่าสัมผัสว่า
หนูไม่ได้ลงแค่สัมผัสแกว่ามีแก อยู่ เพราะว่าหนูไม่ได้ลง ส่วนมาก จะไม่ค่อยลงปูเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาลงปู มันไม่เหมือนกับที่เราลงตะเคียนลงอะไร
แม่ตะเคียน
ปูเขาจะ
แม่ตะเคียนอยากลงไหมนี่
ไอ้นี่กว่าเรา
แม่ตะเคียนอยากลงไหมเมื่อกี้นี่รู้สึกได้ไหม
ปู่นี่เป็นพญานาคที่บำเพ็ญตบะ
ใช่ค่ะเป็นพยานใช่
รักษาศีลแปด
แข็งเลย
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตรงนี้แหละเอาตรงนี้ช่องนี้แหละ
อ่ะ เราจะมีช่องเข้าและแคบๆทุกคนนะครับอ่ะ
เข้าตรงนี้แหละครับ
โอ้โหลึกสุดแล้วเนี่ย
ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นสระใช่ไหมครับ
เป็นสระครับ
แต่
เป็นสระโบราณ
ขุดไปที่ว่าเจอไม้ตะเคียน
สระเดิมๆ
ครับใช่
เราก็ลอกนิดหน่อย
ก็น่าจะเป็นเมืองโบราณ
สระเดิมๆนั่น
เป็นยังไงเห็นตัวไวๆเลขอะไรจะหายบ่
หายไปเหลืออยู่
หรือว่าแม่จะให้2ตัวหรือเปล่านะคะนี่เหลือ84นะคะ
ไหน เหลือ84 บ่
2 นะคะให้ เพราะ3ตัวมัน842นะคะ3ตัว842ตอนนี้เลข2หายเหลือแล้ว เหลือ8กับ4
842บ่เมื่อกี้นี่
842
แต่ซองหาย
แต่2หายตอนนี้เหลือ84
84
ท่านใดมองเห็นเป็นตัวไหนก็ แล้วแต่บุญเนาะ
อ่ะ
เนี่ยข้างล่าง
842นะแม่นิดบอก842ทุกคนแต่ว่า 8
ข้างล่างมันเป็น พอมันแตกพอมันแตก
แดงแดงไปไหนแดง มามา
โอ้ลูกหมาเลื่อนน้ำอ่ะ
มา
เจ้าแดงนะครับโอ้หมาว่ายน้ำ
มา
มาดูเลขมา
มันไม่ยอมน้ำท่วมครับจริง
ทุกคนเดี๋ยวดูแบบชัดๆ
มันไม่ยอมน้ำท่วมเลยครับมันจะว่ายข้ามฝั่งไป ไม่ธรรมดาเลย
นี่ครับ84 842หรือ847นะครับยังอยู่ทุกคน
แล้วแต่จะมองเห็น
เราจะมองเห็นนะครับ นี่ครับ
ไม่ให้
แค่นี้แหละ
ให้แค่นี้แหละครับแต่เลขแม่นิดสัมผัสได้
แต่ว่ามันก็ตรงกันแล้วเมื่อกี้นะ
แม่นิดจะสรุปเลขนะครับทุกคน
สรุปเลขในเรือเลยนะนี่
สรุปเลขในเรือเลยเพื่อความมั่นใจนะครับ
อยากจะไปไหนเด้อ นี่นะคะอันนี้สรุปเลขนะคะ
เลขมีเลขอะไรบ้างแม่นิด
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นเลขนิมิตเลขลอยเนาะ024หรือ064ก็ได้นะคะ นะคะและนี่เลขข้างล่างนะคะเป็นเลขทูบเนาะ842นะคะเลขทูบ842นี่ของแม่ตะเคียนนะคะเรือแม่ตะเคียน นี่ก็ใครชอบก็นำไปจับได้นะคะ
ในขณะที่แม่นิดนั่งแล้วก็จะเห็นเลขลอย
จ้ะก็จะมี
อ๋อ เป็นรอยทับกันบ่
มันเป็นรอยทับมันรอยทับกัน ตรงเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเลข2หรือเลข6ก็เลยเขียนแยกกันอย่างนี้
อ๋อรอยทับกัน
ไม่แน่นะคะ
เคยนั่งเรือแบบนี้นะไม่เคย
ไม่เคย
ในชีวิตเลย
กลัว กลัวกลัวมาก
อันนี้ฝากชีวิตไว้กับแม่เลยเมื่อกี้นี่
ฝากชีวิตไว้กับแม่
แม่ตะเคียน นี่ครับ
นี่นะคะ
แม่นิดดวงเฮงนี่ครับกำลังนั่งเรือสรุปเลขด้วยนะครับนี่เรือโบราณ
นั่งเรือ
นะครับ
เสียว
นะครับนั่งเรือสรุปเลข
เสียว กลัวมากเลขลอยนะคะ
อาจจะเลขเดี๋ยวเราเลขลอยอาจจะเลขไป
เลขลอยลอยตามเรือ
เอาฝาก FC มาหน่อยสิ มีอะไรจะฝาก FC ไหม
นี่นะคะเลขนี้นะคะถ้าเข้าก็ขอให้ FC ทุกคนนะคะ
น้ำส้มน้ำแดงถวายแม่ด้วยนะ
น้ำส้มน้ำแดงถวายแม่ด้วยเด้อ
ผมแม่
นี่นะคะเพราะว่าแม่ใช้งานกับหลวงพี่เยอะมาก
น้ำท่วม
<laughs> กับโยมเยอะมาก
ข้ามน้ำข้ามทะเล
ข้ามน้ำ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ข้ามสระ
ท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็ร่วมทำบุญที่วัด
ข้ามสะพาน
อะไรนะ
สันติภาวนา
สันติภาวนาได้นะคะที่
บ้านทับทัน
รัตติรามนะครับ
บ้านทับทันอำเภอสังขะ
น้ำท่วมพอดีเลย
จังหวัดน้ำท่วมตัวนี้นะคะ
อันนี้ไม่ได้มาทำบุญด้วย
มาทำบุญด้วยนะคะท่านใดที่เข้า3ตัว2ตัวก็
มาร่วม
มาร่วมทำบุญได้นะคะ
ทำบุญ เราจะตามให้เรื่อยๆเนาะที่นี่นะมิน
จะตามให้เรื่อย
แล้วแม่ก็เราจะมาหาแม่เรื่อยๆทะเลนี้เข้าเราก็มาหาแม่
ๆใช่ ใช่ค่ะ
แม่จะแม่ตะเคียนเรือ
ใช่
โบราณให้อีกตลอด ขอบคุณแม่นิดมากครับเฮงๆปังๆเนาะทุกคนเนาะ
เฮงๆปังๆนะคะทุกคน
ตอนนี้แม่นิดก็กำลังจะลงจากเรือแล้วทุกคน
ลงจากเรือแล้วตั้งสั่น
จะปลอดภัยจะรอดหรือเปล่านะครับ
คุณลุงรอ
เมื่อกี้เกือบแล้วยกขาไม่ยก
เรา
ขอทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับตอนนี้เราก็กลับตอนนี้เราก็
ไปส่ง
กลัวเราตกน้ำ
ลุงก็รอนะเพราะว่าลุงก็ไม่ไว้ใจ เพราะกลัวเราจะตกน้ำนี่สะพานบุญ ลุง ตรงนี้ก็จะมีจอมปลวกเยอะอยู่นี่เนาะ
จอมปลวกเนี่ย ห้าหกหน่อใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ โอ้ ตรงนี้คือจอมปลวกอะไรลุงนี่ตรงนี้
ไหน
นี่จอมปลวกใหญ่เหมือนกันนั่นเป็นที่ปฏิบัติธรรมกัน
ครับ
อู้นี่
ที่ไว้ องค์พระพุทธรูปนะ
ครับ โอ้ตรงนี้ดูกุฏิท่านเนาะ ป้าโถ สาธุ จมน้ำหมดเลยกุฏินะครับ นี่
เข้ามานี่นะคือว่า
อาลำลากันไปคุณครับ สวัสดีครับผม เฮงเฮงปังปังครับ ไปต่อระวังลื่นตก
หาเห็นยาก
ครับหลวงพี่อยู่บ่โอ้โหดูครับกุฏิ
พี่ออกไปเล่น
หลวงพี่ออกไปแล้ว โอ้โหหลวงพี่สบายเลยน้ำท่วม อันนี้ลุงเดินตามลุงครับ
นอน
ตรงนี้
อะไรนะนอน
เดิน
กุฏิลอย
เดินตามสะพานบุญ เดินตามลุงครับนี่
สะพานบุญครับ
ดีนะ
ป้านะครับ
ตามผู้ใหญ่ไม่จมน้ำครับเขาบอก
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดนะครับ มาก็
ฝั่งนู้นก็เด็กๆมาเล่นน้ำครับ
โอ้นี่นะครับ
ท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ
มาก็เดินตามสะพาน
รอบข้างมิดเลย
นี่ครับ น้ำดังนั้นเลยนะครับ
ด้านบนของวัดนะครับ
ถ้าไม่มีนี่เราขี่เรือไปทำเลขก็คือผ่านตรงนี้ทุกคนนะครับ ผ่านอ้อมตรงนี้มาไม่ใช่เราเดิน
ส่งนะปกติ
ถ้าไม่มีเรือเราก็ไปไม่ได้นะครับเมื่อกี้นี้
ผมก็อยู่กลางน้ำนะครับนอนกลางน้ำไม่ได้กลัวโอ้นี่มีเรืออีก
มีเรืออีกลำหนึ่งนี่ที่น่าจะจมน่าจะเสียอะไรเนาะพังแล้ว
ที่มีเครื่องครับ
ตรงนี้ใส่เครื่อง
โอ้แต่มันพังแล้วใช่ไหม
มีเครื่องครับบอกใช้ไม่ได้ครับ
โอ้พังแล้วเครื่องรุดหายแล้ว
เครื่องมันเครื่องพัง
โอ้เป็นทะเลเลยตัวนี้
เป็นทะเลน้ำเลย
เป็นทะเลน้ำเลย
งาม
อู้เนอะข้างล่างก็จะเป็นนาข้าวนะทุกคนไม่ใช่อะไรนะครับ
มันเป็นไอ้ที่จอดรถน่ะ
โอ้ที่จอดรถท่าหน้าแรงใช่ไหม
จอดรถเอามาทำบุญน่ะ
ครับ ป้าสาธุทุกคนนะครับ นะครับ เลขประมาณนี้ด้วยทุกคนนะครับ เลขประมาณนี้ด้วยครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ เลขก็ประมาณนี้คอยเฮงปังๆรวยๆนะครับ นี่ก็สะพานบุญ ไอ้สะพานที่เราเดินผ่านนี่ก็คือสะพานบุญตอนนี้เรานั่งเรือแม่ตะเคียนไปทำบุญเมื่อกี้นี้นะ แดงปะ นะครับ คลิปนี้ยาวๆไปเลยครับ FC นะครับพาลุงเดิน มันจะลื่นนะครับ ลื่นไหมลุง กลัวลื่นมากเลยเนี่ย
ใช่แล้วเพราะว่ามันหลายวัน
ตะไคร่น้ำ
คุณลุงครับผม